สวัสดีตอนเช้าด้วยจ้าพี่น้อง ต่อไปเราก็สิเอาอีปูมาตำจ้าพี่น้อง เนื้อปูที่เราแยกออกจากกระดองแล้วจ้า มันทุกตัวเลยจ้าพี่น้อง ไผสิกินปูนานี่แนะนำกินช่วงนี้เลยเด้อจ้า ส่วนมากเขาเจ้าไปขุดจ้าพี่น้อง ตำปูให้แหลกๆเลยเด้อจ้า ตำรอบแรกก็ประมาณนี้ก่อนจ้าพี่น้อง เพราะว่า เนื้ออีปูมันออกเนาะจ้า มันสิกระเด็นใส่เฮาจ้าพี่น้อง ตำรอบแรกจ้า ต่อไปเฮาก็สิเอาน้ำใส่จ้า โอ้ คนจ้าพี่น้อง ให้เนื้ออันเนื้อปูออกจ้า ขั้นตอนต่อไปเลยจ้าบัดนี้ ต่อไปเราก็สิมากรองเอาเด้อจ้า กรองเอาตั้งแต่น้ำมันจ้าพี่น้อง ยังไหม ยัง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  กรองรอบแรกจ้า เพราะว่าอันพวกกากนี่เราตำทันได้แหลกจ้าเราสิไปตำอีกรอบ อืมมันคักเด้อจ้าพี่น้อง กรองเนื้ออีกระปูรอบแรกจ้าพี่น้องน้ำข้นแล้วก็มันคักเด้อจ้า อันนี้อันละสิลัดแยกมันมันออกเด้อจ้าปกตินี่ถ้าเอามันมันใส่แฮ่งสิแซ่บจ้าพี่น้อง แต่ว่าละสิแยกมันมันเป็นเฮ็ดข้าวผัดเด้อจ้า เดี๋ยวสิอั่นลงวิธีทำให้เบิ่งคือเก่าล่ะจ้า กากมันที่เหลือเนาะจ้าเฮาก็สิมาตำอีกรอบจ้าพี่น้อง ตำกากรอบสองจ้า เพราะว่ามันยังเหลือเนื้อมันหลายอยู่จ้าพี่น้อง เฮาสิกรองอีกรอบนึง ตำรอบสองแล้วเฮาก็มาเติมน้ำอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง กรองเอาแค่สองรอบก็พอเด้อจ้า เพราะว่าอันเฮาเฮ็ดเมนูลาบจ้า น้ำมันต้องเข้มข้นจ้าพี่น้อง กากมันนี่รัดก็บ่ทิ้งเด้อจ้า สิเอาไปหมักเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้จ้าพี่น้อง ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยจ้า กรองรอบสองจ้า หลังจากเฮากรองรอบสองเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ก็สิได้น้ำประมาณนี้จ้า นี่จ้ามัน มันเฮาแยกไว้เด้อจ้า ถ้าผู้ใดอยากแซ่บเด้อจ้าพี่น้องเอามันใส่น้ำจ้า แต่ว่ามันนี่ละสิไว้เฮ็ดอีกเมนูหนึ่งจ้าพี่น้อง สิไว้เฮ็ดข้าวผัดจ้าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า เฉพาะอันตัวเนื้อมันนี่ก็มันอยู่แล้วจ้าพี่น้องนี่ก็แซ่บคือกัน ถึงบ่ใส่มันมันลงไปก็แซ่บจ้า ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเด้อจ้า ขั้นตอนต่อไปยกตั้งไฟจ้าพี่น้อง เราสิมาลวนให้สุกเด้อจ้าบัดนี้ สุกแล้วเราค่อยสิไปปรุงรสจ้า ช่วงที่เราลวนเราก็คนไปนำเด้อจ้า เพราะว่าเนื้อปูมันสิติดหม้อจ้าพี่น้อง หอมคักจ้าพี่น้อง อยากเมนูอ่อมอยู่เด้อจ้า เมนูอัน อ่อมก็แซ่บจ้าพี่น้อง เมนูอ่อมก็ลงวิธีทำให้เบิ่งแล้วเด้อจ้า อยู่ในช่อง ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เข้าไปเบิ่งได้เด้อจ้า รวนจนน้ำงวดแล้วจ้าพี่น้อง จนกว่าน้ำสิบกเหลือหน่อยจ้า มันก็สิเหลือแต่เนื้อกับปูจ้ากับมัน อันนี้มันส่วนที่ติดติดเนื้อเด้อจ้านี่ เราบ่ได้เอามันใส่เพิ่มถ้าเอามันใส่เพิ่มนี่แฮ่งสิแซ่บจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่แยกเฮ็ดเมนูคือรัดก็เอามันใส่ลงไปได้เลยเด้อจ้า พอดีอยากกินอัน ข้าวผัดมันอีปูจ้าพี่น้องก็เลยแยกเฮ็ดไว้ แยกไว้แต่เฮ็ดข้าวผัดมันปูจ้า ได้ที่แล้วจ้าพี่น้อง ประมาณนี้จ้า ให้มันเหลือแต่เนื้อกับปูจ้า ปิดไฟได้เลยจ้า ต่อไปเราก็สิมาลาบกันจ้าพี่น้อง ใส่พริกป่นจ้า ตามด้วยข้าวคั่วจ้า ชูรสจ้า น้ำปลาร้านิดหน่อยจ้าพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อยจ้า คนเครื่องปรุงเข้ากันจ้าพี่น้อง หอมทั้งอีปูหอมทั้งข้าวคั่วเลยจ้า ชิมรสเบิ่งกันจ้า แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง ใส่หอมแดงซอยจ้า ตามด้วยต้นหอมซอย เป็นแต่แซ่บคักเด้อจ้าพี่น้อง หอมอีปูหอมข้าวคั่วจ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่งกันเด้อจ้า ถ้าซื้ออีปูมาร้อยหนึ่งจ้าพี่น้อง เฮ็ดได้สามเมนู ได้ป่นได้ลาบแล้วก็ ข้าวผัดมันปูจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าลาบอ่าเมนูลาบปูนาจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆจ้า ไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้า กินกับข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บคักจ้า เพราะว่าช่วงนี้อีปูมันมันจ้าพี่น้อง เอามาเฮ็ดเมนูหยังก็แซ่บจ้า ส่วนมากเพิ่นสิไปขุดเด้อจ้าพี่น้อง ขุดนำไร่นาจ้า รัดมักคักเด้อจ้าเมนูอีปูนี่ กินกับข้าวเหนียวแซ่บ กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บจ้า กินกับผักสดผักลวก สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง ฝากอ่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าพี่น้อง ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้รัดก็ขอตัวไปกิน ลาบอีปูนาก่อนจ้า ลาบปูนาจ้า ไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้า พี่น้องเมนูประหยัดจ้า กินได้หลายคน ฝูงบินต่ำมาแล้วจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า